ลืมกินกับ ก็ไปเบียร์มาเพิ่มดี
ความนุ่มนวลที่หนักแน่น เบียร์สิงห์ สิงห์ดื่มเบียร์ ดื่มเบียร์สิงห์
ไม่ต้องพูดมากทำให้ฉันหลองวันนี้วันเกิดอาโนชวัสเนเกอร์ เอาฉลอง หายใจเข้าพร้อมกัน โอ้โห อ่านข่าวไหม
ว้าว
ฉันหลอกให้คนกล้ามใหญ่ ควรใช้งานไหม
ช่วยแต่งตัวให้สุภาพหน่อยครับ
เอาฉลอง เอาเฮ้
สิงห์ดื่มเบียร์ ดื่มเบียร์สิงห์